โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมนะครับก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้พี่จะตอบให้ทุกข้อความนะครับและถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ไปที่ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น เหมือนเดิมครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลิปนี้สามคู่จัดไปครับยูฟ่าเนชั่นลีกเหมือนเดิมนะครับเวลาห้าทุ่มกันก่อนครับในลีก ซี กลุ่มสามนะครับอาเซอร์ไบจันจะเปิดบ้านเจอกับสโลวาเกียครับอาเซอร์ไบจันเนี่ยเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกเสมอเบลารุสมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับคู่ของหน้าเป็นรามิลเชดาเยฟเล่นกับเรนอัดดาดาชอฟนะครับฝั่งของสโลวาเกียตกมาเล่นในลีก ซี ครับผลงานชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับคาซัคสถานมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับมิลานสครินเนียยูไรคุชกาองเดดูดาครับเป็นสามดาวดังนะครับผลล่าสุดคือยูโร สองพัน รอบคัดเลือกเป็นสโลวาเกียที่เอาชนะครับบุกถล่ม ห้าหนึ่ง แล้วก็เล่นบ้านชนะ สองศูนย์ แฮนดิแคปเปิดมายังให้สโลวาเกียบุกมาต่อนะครับมันทำให้เห็นเหมือนกันว่าเกมแบบนี้ในเนชั่นลีกนี่ทีมเป็นต่อนี่ไม่ได้ดูเหนือกว่านะครับอยู่ที่ว่าจะเน้นมากน้อยแค่ไหนครับเกมแบบนี้ถ้าเอาตามแฮนดิแคปผมว่าวัดใจอาเซอร์ไบจันดีกว่าครับเล่นในบ้านมีมุมเสมอได้เต็มที่แพ้ประตูเดียวเจ็บตัวเล็กน้อยเชียร์อาเซอร์ไบจันนะครับ คู่ต่อมาตีหนึ่งสี่สิบห้าในกลุ่มเดียวกันครับเบลารุสจะเปิดบ้านเจอกับคาซัคสถานเบลารุสเนี่ยเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออาเซอร์ไบจันมา ศูนย์ศูนย์ ครับมีอาเตมบีคอฟกับเฮริบชาวเชนกาเป็นคู่กองหน้าฝั่งของคาซัคสถานชนะสองนัดรวดฟอร์มดีครับเกมล่าสุดบุกชนะสโลวาเกียแบบพลิกล็อกมา หนึ่งศูนย์ อ่ะ หนึ่งศูนย์ นะครับมีแอชลานดาราบาเยฟกับอาบัตเอมเบตอฟนะครับเจอกันหนล่าสุดคือเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบ ปรากฏว่าเบลารุสดีกว่าครับในบ้านชนะ สองศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สองหนึ่ง แฮนดิแคปเปิดมายังให้เบลารุสเป็นต่อเล็กน้อยเพราะเล่นในบ้านนะครับถือเอาง่ายๆคือคาดเดายากจริงครับคาซักนี่นัดที่แล้วก็ยังบุกชนะสโลวาเกียเฉยเลยครับแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้เล่นบ้านเบลารุสนะครับเกมอาจจะดูใกล้เคียงแต่ว่าสุดท้ายก็ชอบคาซัคสถานอยู่ดีครับผมว่าเกมนี้น่าจะมีดีพอครับที่จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์คาซักนะครับปิดท้ายที่ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับไปที่ลีกบีกลุ่มสองครับแอลเบเนียเปิดบ้านเจอกับอิสราเอลครับแอลเบเนียเกมล่าสุดบุกเสมอไอซ์แลนด์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับมีโซกอลซิคาเลซี่กับทอลันเซเฟรียืนคู่กองหน้าฝั่งของทีมเยือนอย่างอิสราเอลก็เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไอซ์แลนด์มา สองสอง นะครับมีชอนไวมันมานอโซโลมอนนะครับเป็นคู่กองหน้าแน่นอนก่อนเกมแฮนดิแคปเปิดมาให้แอลเบเนียเป็นต่อเล็กน้อยครับผมดูแล้วเกมนี้วัดใจอิสราเอลทีมเยือนครับไม่แพ้ครับมองว่าคืนนี้ไม่แพ้นะครับสรุปสามทีมผมชอบบอลเป็นรองหมดเลยครับในคลิปนี้ชอบอาเซอร์ไบจันคาซัคสถานและอิสราเอลนะครับคอมเมนต์คุยกันได้ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย